The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
Time stands still, beauty and all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of.
I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. I love you for a thousand more.
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยเซอร์อาจยังยังมีตังอยู่เนาะ พอถ้าเล่นกลางคืนนี่จนไปนานครับเมื่อสักครู่มาดูตรงนี้ เห็นน้องๆแดนเซอร์คงจะไปนอนทับหนังสือพิมพ์มามั้งข้างหลังเปื้อนเป็นร้อยหนังสือพิมพ์เลย <laughs> เชิญคู่บ่าวสาวเชิญคุณพ่อคุณแม่ครับเชิญครับ ส่งหน่อยลูกส่งส่งขึ้นหน่อยส่งขึ้นหน่อยค่อยๆลูกค่อยๆเออเออเออ ยังดียังดีลุงขาข้อไม่ค่อยดีต้องอาศัยคนอื่นพาขึ้น โอ้สักแกนี่เดินคล่องดีจังวะหลานเขยทั้งหล่อทั้งเก่ง ครับคุณพ่อคุณแม่ผมขออนุญาตเชิญต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้มีสักขีพยานมาเยอะขออนุญาตท่านได้ปรากฏตัวบนเวทีเลยนะครับท่านพันตุรตรีไพโรจน์สถิตพงศ์ท่านสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโกรกพระนครสวรรค์นะครับขอเรียนเชิญครับ เจ้าของพื้นที่ ท่านผู้ใหญ่พันศักดิ์ สุรมนผู้ใหญ่หมู่เก้าท่านผู้ใหญ่อัมพรป้อมทองท่านผู้ใหญ่หมู่สิบสองนะครับขอเชิญปรากฏตัวบนเวทีด้วยครับ ท่านผู้ใหญ่ด้านนี้เลยครับจะได้ หนักๆเท่ากัน โอเคครับผู้ใหญ่ด้านนี้เลยครับ หนักไปไหมช่างภาพหนักจอไหม ไม่หนักเนาะครับท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สักขีพยานในวันนี้นะครับท่านหนึ่งที่พี่น้องเราเคารพนับถือและท่านก็ดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือท่านกำนันบึงสามัคคีครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันเนินภูรอนตองนะครับท่านกำนันตำบลบึงสามัคคีได้คล้องมาลัยให้บ่าวสาวพร้อมทั้งได้อวยพรครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับเราเห็นกำนันคนหนุ่มของเรานะครับวันนี้
ครับขอบคุณท่านพิธีกรท่านอาจารย์อุดมเรือศรีจันทร์ เกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ แสดงความดีใจ เพื่อน เนี่ยคุณสุดใจเนี่ยอยู่กันมานานนะครับคุณสุดใจคุณวรรณาเรือศรีจันทร์ แล้วก็ ลุงน้อยประคองได้อยู่กันมานานนะครับ ก็แสดงความดีใจทั้งสองฝ่ายที่มา ร่วมเป็นหลังคาเดียวกันเนาะถือว่า อยู่ใกล้ชิดติดกัน หมู่เก้าแล้วก็หมู่เจ็ดเนี่ยบ้านพี่บ้านน้อง <laughs> ตำบลเดียวกันก็ถือว่า เชื่อมความสัมพันธ์ <laughs> ระหว่าง ครัวเรือนก็แสดงความดีใจด้วยเนาะระหว่างเจ้าบ่าวท่านคุณเจษฎาแล้วก็คุณพิมพานี่ก็ขอให้มีความสุข ในการครองเรือนเนาะถือว่าที่ดีทำสิ่งที่ดีก็ เป็นตัวอย่าง ของยุคนี้เนาะก็ขอแสดงความดีใจด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับก็ขอให้ ครองเรือนกันอยู่นานๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยว่างั้น <laughs> ให้มีลูกมีหลาน ช่วยกันเนาะ ทำมาหาเก็บเออไม่ใช่ทำมาหากินเนาะ <laughs> รุ่นกำนันนี่บอกว่าทำมาหากินว่ากันกินตะพึด <laughs> ก่อนจะขึ้นเวทีก็เมาไปแล้ว <laughs> ครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับก็ ก็ขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงาน มงคลสมรส ของทั้งสองฝ่ายแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือฝ่ายรักษาความสงบหรืออาสาสมัครนี่มาดูแลทุกสถานที่ แล้วก็สำหรับโต๊ะจีนก็อย่าลืมนะครับป้าวอนของเรานี่อยู่หมู่เจ็ดบึงสามัคคีของเรานี่เองก็ติดต่อได้ทุกสถานที่บริการนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านกำนันครับ ช่วยช่วยรับกำนันด้วยเด้อเดี๋ยวลงบันไดอู้บันไดนี้น่ากลัวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยนะลูกคนจะถือไม้เท้ายอดทองได้ต้องอายุแปดสิบขึ้น คนจะถือกระบองยอดเพชรได้ต้องเก้าสิบขึ้นถ้างั้นลูกต้องอยู่ให้ถึงนะลูกนะ อีกท่านหนึ่งนะครับอยากจะให้ท่านได้อวยพรให้กับหลานวันนี้พันตำรวจตรีไพโรจน์สถิตพงศ์ครับขอสักนิดหนึ่งครับท่านครับ
กราบเรียนท่านกำนันท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมพันตำรวจตรีไพโรจน์สถิตพงศ์สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมเป็นหลานของน้าใจนะครับซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือและก็ดูแลกันมาตลอดนะตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับหลานนะครับซึ่งดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆนะครับวันนี้ได้ เป็นฝั่งเป็นฝานะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านช่วย ดูแลนะครับเอ็นดูน้องผมแล้วก็น้องเขยคนนี้นะครับให้ มี ขอให้มีความสุขนะครับในวันที่สำคัญอย่างนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับก็ขอให้ครองเรือนกันอายุ ยืนนานแล้วก็มีลูกมีหลานนะครับแล้วก็ช่วยดูแลพ่อแม่สืบต่อไปครับขอกลับขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่าน แทนเจ้าภาพด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสารวัตรไพโรจน์ครับผมจะเดินวูบไปวูบมานิดหนึ่งผู้ใหญ่เมื่อกี้สะกิดบอกผมไม่ต้องแล้วเนาะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานไป นะ ถ้านานมากเล่าเปลืองอีกว่างั้นโอ้โอ้โอ้ป่าป่าไม่ได้ว่าใครเด้อ ขออนุญาตไปทางคุณพ่อเจ้าบ่าวก่อนก็แล้วกันนะคุณพ่อคุณแม่มีความในใจวันนี้อยากจะขอบคุณอะไรสักนิดหนึ่งกล่าวสักนิดหนึ่งครับท่าน ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณท่านสารวัตรครับขอบคุณเลยนะครับท่านจะพักผ่อนให้คุณพ่อคุณแม่พูดสักนิดหนึ่งครับพ่อครับอย่ายืนใกล้ๆแม่เด้ออืม เอาเอาไม่ไม่เป็นไรผมจับไมค์ให้แล้วพ่อจะพูดอะไรพูดสักคำก็ยังดีพ่อ
ครับขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านครับและพี่น้องด้วยครับสวัสดีครับ
แล้วก็บอกว่าผมจับไมค์ไม่เป็น พูดไม่ได้ก็พูดได้แม่แม่คองหน่อยไหมแม่ แม่นิดหนึ่งไม่รู้แล้วผมแม่คองจะพูดอะไรห้ามลอกพ่อนะ
ไม่มีแล้วมีแค่ ขอบคุณแขกทุกท่านค่ะ
เท่านั้นนะ <laughs> แม่เก่งพูดได้เห็นไหมมีลูกชายคนเก่งด้วยผมกลับมาด้านนี้เลยนะครับระหว่าง ว่าลุงไม่ได้แล้วนะเพราะอยากให้ลุงขึ้นมาเอง <laughs> ใจเอ้ย ใจกับนาใครจะพูดก่อนเอ่ยใครจะขอบคุณก่อนครับ อ่ะอ่ะสนใจนะ
ครับขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานวันนี้ ถ้าผิดพลาดพลั้งไปเจ้าภาพขอรับอภัยด้วยนะครับ ขอสวัสดีนะครับ
แม่ ไม่ต้องมาโบกมือเลยแม่ต้องพูดหน่อยนึงจะมายิ้มอย่างเดียวได้ไง แม่ยืนยันความเป็นเลือดสีจันหน่อยได้ไหมว้าวได้บอลาวะ เออว้าวลาวจากน้อยได้ไหม
ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนด้วยจ้าที่มาในงานนี้ ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลและบ้านไอ้บริงามแล้วก็โบแล่แล้วก็บ้านอื่นๆทุกๆบ้านเนี่ยแล้วก็บ้านบึงบาด้วยจ้าขอขอบคุณค่ะ
พูดได้เหมือนนะเออ ใช้ได้เลยทีแรกบอกจะไม่พูดทีนี้เป็นตาของลูกสาวเดี๋ยวเราลงพร้อมกันนะคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวให้ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขอบคุณอยากพูดอะไรวันนี้ไม่ถามแล้วเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรลุงก็แอบฟังฟังมาว่าคบกันมานานมากนะครับแล้วก็ ดูแลกันมาตลอดนะครับติดต่อกันมาตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้อยากพูดอะไรใครจะพูดก่อน ใครจะพูดก่อน ศักดิ์หรือกบ ครับ
ครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ช่วยเหลือ ขาดตกอะไรขออภัยไว้ด้วยนะครับที่ ดูแลไม่ทั่วถึง ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ที่ทำให้หนูมีวันนี้ ก็ ดีใจค่ะ ภูมิใจที่ สามารถทำให้พ่อกับแม่ สมหวังในวันนี้ได้ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกหมู่บ้าน โดยเฉพาะคุณครูที่มาจากโรงเรียนบ้านวังตะเคียนนะคะ อ่า ก็ถ้าเกิดว่า หนูดูแลตรงไหนไม่ทั่วถึงหรือบกพร่องอะไรไปก็ขอกราบขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ศักดิ์จะมีขอบคุณไหมไม่ไม่ขอบคุณแล้วเนาะกบพูดไปหมดแล้วแย่งซีนไปหมดแล้ว ท่านผู้เกียรติครับทุกครั้งที่ผมขึ้นมาอยู่บนเวทีเนี่ยผมก็จะให้บ่าวสาวเนี่ยนะก้าวออกไปสัก สองก้าว แล้วบันทึกภาพที่เราอยากจะจัดท่าเองนะลูกเออเออก้าวมาก้าวมาก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งสองแล้วช่างภาพเตรียมตัวจัดจัดท่าเองลูก action เองเออเออเออจะจะทำยังไงลูก โอ้ถ้ายืนถ่ายอย่างนี้ไม่ต้องถ่ายแล้วเนาะก็ถ่ายกันมาเรื่อยเลยเออ ให้มันใกล้ชิดกันอีกนิดนึงอย่ามายุ่งกับชีวิตเขาเดี๋ยวเขาหอมให้ดู <laughs> เออเออเออ เออกบกบหนูหนูไม่เอามือข้างซ้ายไปแตะแตะหน้าอกด้านโน้นของศักดิ์นิดได้ไหมลูกเออยกมือซ้ายแตะหน้าอกครับศักดิ์แล้วมือขวาศักดิ์ก็ไม่โอบเอวสักนิดอะไรอย่างนี้ เห็นไหมครับสวยไหมทีเนี้ยสวยไหม เออเออจ้าบเลยเนาะเออศีรษะมันห่างกันไปไหมลูกศีรษะเอียงเข้าหากัน โอ้ยน่ารักออก ทำไมล่ะนะ เวลาแกถ่ายแกอย่าเซดิ เอาออกภาพชัดๆซัมซุงฮีโร่ป่ะนะ <laughs> แซวเขาอย่างนี้แหละ อาเสร็จแล้วเหรอลุงไม่ทันดูเลย ไม่ไม่ให้กำลังใจกันหน่อยเหรอ เนาะให้กำลังใจกันหน่อยนะเออเออ เมื่อกี้เกาะเอวเกาะอะไรกันแล้วให้กำลังใจกันสักนิดลูกเออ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  พ่อแม่เขาไม่ว่าหรอกแต่งละ นี่นี่ช่างภาพบอกนี่นี่นี่ เออ อ่ะกบกบล่ะกบเธอไม่ให้กำลังใจเขาบ้างล่ะขาดทุนนะเราเออขาดทุนโอเคโอเค ปั๊บเราจะถ่ายภาพนี้ไปจนถึงเย็นเลยนะครับเอาภาพไว้เนี่ยครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับขัดความสำราญตรงนี้พอสมควรแล้วก็ใช้เวลาโดยประมาณนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอย่างไรก็ตามการอยู่ในมงคลสมรสการใช้ชีวิตคู่นั้นพระพุทธองค์เคยบอกเราอยู่เสมอว่า สิ่งที่ควรทำคือความดีสิ่งที่ควรมีคือคุณธรรมสิ่งที่ควรจดจำคือผู้มีพระคุณถ้าเราทำได้สามสิ่งนี้ชีวิตเราจะมีสุขครับขอเสียงปรบมือให้กับสองครอบครัวซึ่งหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งครับโอเคครับจะได้ให้ลงไปพักผ่อนด้านล่างรับรองแขกไปถ่ายรูปตามโต๊ะบ้างนะครับเชิญเลยครับคุณพ่อแม่
Believed I would find you. Time has brought your heart to